สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่าวเพ็ชร คอสะพาน มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าสบายดีพี่น้องทางสปปลาวนะครับศิษย์เจ้าพี่น้องทางเวียดนามนะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับเนาะ แล้วก็พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่นะครับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าสำหรับช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานเนี่ยนะครับเป็นช่องที่เฮ็ดเกี่ยวกับกับเน้นเมนูหลักก็คือเนื้อนะครับเน้นไปที่เนื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับทั้งซอยจุทุกอย่างล่ะซอยจุย่าง ลอยเลือดก้อยนะครับอ่ะดิบๆทั้งนั้น <laughs> ส่วนมากเน้นที่ดิบเด้อพี่น้อง นะเห็นแล้วก็ถือใจก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้บ่าวเพ็ชรน้ำนะครับกดกระดิ่งนะครับ อันว่างๆก็ กดแชร์ให้น้ำเนี่ยนะครับเนาะ <laughs> แชร์ให้บ่าวเพ็ชรน้ำเนี่ย นะครับ อ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะครับเบิ่งโฆษณาให้บ่าวเพ็ชรน้ำเนี่ยให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรเนี่ยนะครับเนาะ เอานะครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะมื้อนี้ได้เนื้อมาแล้วนะครับเป็นเนื้อ เสือนะครับ เบิ่งมื้อนี้พี่น้อง ซอยจุ๊เนื้อเสือเด้อพี่ คือเก่านะ เพีย ใหม่ๆสดๆนะครับแดงใจไหว คุณพี่น้อง คักอีหลีนะนี่เนื้อเสือ ไข่หลังพี่น้อง นี่สองอันเลยมื้อนี้ นะครับแล้วก็ นี่พี่น้องได้ตับมาหลายเติบนึงอยู่นะ นะเพิ่นปาดให้อยู่ซั่นเนาะ เขาเอาให้ซั่นบอกว่ามาเอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันบ่ได้พี่น้อง โอ้ยเนาะแต่ว่าได้หลายเติบนึงคุณ มา หั่นมื้อนี้แจ่วเพียเฮ็ดเรียบร้อยหั่นเลยบัดนี้ครับเตรียมหั่นเลย เบิ่งเนื้อเสือพี่น้อง โอ้แต่ยำขนาดเลยมื้อนี้ นะ เดี๋ยวว่าเผ็ดจิต เอามองที่มันติด มันน้ำเหาะพี่น้องเนาะ บ่หลายเด้อมื้อนี้นะครับบ่เน้นเนื้อเสือมื้อนี้ มันสิเป็นเน้นที่ไข่หลังกับตับ อันนี้บ่าวเพ็ชรสิเอาไว้ ไว้ย่างต่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาไว้ย่างน้ำ โอ้น้ำลาย ย่อยพี่น้องเอ้ย
ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายงที่รัก แม้ล
ไข่หลัง
จากไกลก็
พี่น้อง คือเขาเอาละหั่นข้างในมันออกเด้อพี่น้องเด้อ
ยังจำ ตึง จิตใจ
พี่น้องครับมันสดไหมเด้อพี่น้องสังเกตง่ายๆว่า ไข่หลังนี่มันสดบ่นะครับ คันมันสดนี่ข้างในไขมันเนี่ย มันยังบ่ทันแข็งตัว นะครับแต่ถ้าบ่สดนี่ก็คือไขมันสิแข็งตัวและแข็งกระแด้นะครับมันบ่สด อันนี้คือ เขาเพิ่งลอกออกมาเลยนี่พี่น้อง พี่น้องนี่สดคัก ไม่คัก แล้วก็ตับพี่น้อง เบิ่ง ตับนี่โอเคอยู่
มาอีกครั้ง
นี่ พี่น้อง เดี๋ยว หั่นแบบตอนใหญ่ๆเลย
เคียงข้างล่องผ่านเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิจนิรันดร์ ผ่านพัน นานวัน คงมันรักเธอไม่
ตับแหลม
ขอ ลา
ไปก้อนหมูนะครับเปิดร้านให้เพื่อน
นไกล
อ่ะได้แล้วโอเคเป็น
วางหัวใจ
ลงมือเลยพี่น้อง
ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายุงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ ลืม
มาพี่น้อง ได้เวลาแล้วแซ่บกว่าสุเทือเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่โอ้ยคักตับอะไรตั้งหลายมื้อนี้นะหลายก็หลายก็สุเทือนะครับหลายก็ที่เฮ็ดคลิปมานะครับเนาะ หั่นเรียบร้อย แซ่บๆแล้วนะครับส่วน ผักกับเฮาก็มีนะมะเขือผักข้าวคือเก่าน่ะนะครับเพิ่มเติมเข้ามานี่สิมี มังมะละแล้วก็ถั่วพูเด้อพี่น้องถั่วพูออกมาแล้วถั่วพูบ่าวเพ็ชรนะครับเป็นหมากอยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับเนาะ หอมบัวพริกสดแล้วก็กระเทียมคือเอาน่ะมา หิวละได้เวลาละบวชเลยครับพี่น้อง บวชเลยเอาใส่คำเขากันเนาะพี่น้อง นี่ใส่ตับขออนุญาตตับมัน กับเนื้อเสือ พี่น้องพี่น้อง เอาคำเขากันเด้อพี่น้องเด้อ ตุย อือหือ แจ่วนี่เป็นแจ่วแจ่วบีเฮาคือเอาเนี่ยครับ อืม ยำโดนได้ยังไงเด้อน้องเสือ ก็หมักยาง นะ อีกคำไข่หลังเนาะพี่น้องบ่เนี่ย ไข่หลังล้วนๆ อืม ครับ ก็ตำรับด้วยพี่น้องหมดละ นี่ ไข่หลัง สองอัน เนื้อเสือ พี่น้อง ตับ นี่พริกสด สองเม็ดเลยไหม สด แล้วก็ กระเทียม นี่ใส่หลายๆอันแบบนี้พี่น้อง จุ่มลงไปหมดเลย แจ่วแซ่บอยู่แล้ว ใส่ผงชูรสหลายๆกับ ขมๆเนาะพี่น้อง อืม ครับ อ๋อ ไข่หลังวะ เนื้อเสือนี่ ใช้เวลายำโดนตับพี่น้องไข่หลังกับตับเนี่ยโอ้สุดยอด ใส่กระเทียมเม็ดหนึ่ง พริก สอง เนี่ย อืม ดูนะพี่น้อง อืม คักดูพี่น้องเด้อ อืมตับกับเนื้อเสือด้วย โอ้เสือมันตอนใหญ่บ่พี่น้องอืมนี่ตอนน้อยเนี่ย อืมอืมนี่เสือพอดีเลย พี่น้อง อืม อืม โอ้ คงบินต่ำเนี่ย โอ้ย เยอะ แบ่งให้มันก่อนพี่น้อง ล่อมันออกไป พี่พี่ อืม อืมน้อง ครับ ไม่ไหม้สดๆ ปาดในเลือดกำลังซึมออกมา เบิ่ง ก็จะมาตับเนาะ พี่น้องแย่ อื้อหือ หวาน หอม ตับ แต่ว่าหาซื้อยาก บ่ค่อยขาย บ่ค่อยขายเดียว บ่ค่อยขายแยกขายร่วมกันกับเนื้อ อืม น้องพี่น้อง ครับ นี่ เนื้อเสืออีก ยำโดนๆมันดีแต่ว่าหักหยาบพี่น้อง ครับ ก็เขา อืม ยำเสือต้องยำโดดๆนะพี่น้อง หืม อิ่มแล้วพี่น้อง เบิด โอ้ครับ ครับ อิ่มแอแลเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามมาจนจบคลิปนี้นะครับเนาะ แล้วก็ซอยคอมเมนต์นะครับเนาะ ซอยคอมเมนต์ให้บ่าวเพ็ชรเนี่ยนะครับขอเป็นเชิงสร้างสรรค์เด้อพี่น้องขอให้ เชิงสุภาพสร้างสรรค์แล้วกันนะครับเนาะตำหนิตีเตือนได้นะครับตีเตียนได้แต่ว่าหากขอให้ อ่าสุภาพแล้วกันนะครับเนาะอันใดที่บ่สุภาพนะครับ บ่าวเพ็ชรก็ขออนุญาตนะครับบ่บ่ ที่บ่มินเมบ่เหมาะสมเนี่ยนะครับ YouTube มันก็สิบล็อกไว้ให้บ่าวเพ็ชรนี่เป็นคนอนุญาตนะครับบ่าวเพ็ชรก็ขออนุญาตว่า บอกบ่ให้เผยแพร่นะครับเนาะคอมเมนต์นั้นก็สิบ่ขึ้นนะครับเนาะ ส่วนคอมเมนต์ไหนที่ บ่สุภาพดุดุดุบ่าวเพ็ชรก็ขออนุญาตบล็อกเลยเด้อพี่น้องเด้อ บล็อกผู้ชมจากช่องนี้โลดครับเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะครับอย่างใดก็ ประเทศไทยนำกันนะครับเนาะ ค่ะให้เชิงสร้างสรรค์นะครับคิดสร้างสรรค์ต่อกันเชิงสร้างสรรค์ นะครับเพื่อ อ่าชุมชนเฮานี่แหละนะครับเนาะเพื่อเฮาจะได้เบิ่งคลิปอย่างมีความสุขนะครับเพื่อพี่น้องที่มาอ่านคอมเมนต์ก็จะได้สบายใจ เอาคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ แซ่บโอสุเทือพี่น้อง